ตะลุยตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรี เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ทางทีมข่าวตะลุยตลาดของเมืองไทย ได้แวะชมตลาดเบิร์ดคลองถม ณ ตลาดนัดโตโยต้าราชบุรี เราเห็นบรรยากาศของประชาชนที่ซื้อหาจับจ่ายสินค้าอย่างมากมาย มีทั้งของกินของใช้จำนวนมากที่พ่อค้าแม่ค้ามาวางขาย จะมีสินค้าอะไหล่รถยนต์มือสอง เสื้อผ้ากางเกง ทั้งมือใหม่และมือสองมาวางขายในราคาถูก ตลอดจนมีพวกผักผลไม้รวมถึงตู้เย็นคอมพิวเตอร์มาวางจำหน่าย ซึ่งเป็นสินค้ามือสองสภาพดี ทำให้ตลาดนัดเบิร์ดคลองถมคึกคักไปด้วยพ่อค้าแม่ค้า ถือได้ว่าเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดของชาวจังหวัดราชบุรี ตลาดนัดเบิร์ดคลองถมอยู่ช่วงโค้งโตโยต้าขาเข้าก่อนเข้าเมือง จะเปิดตลอดทุกวันพุธและวันเสาร์ โดยพ่อค้าแม่ค้าจะนำสินค้ามาวางขายในช่วงเที่ยงเป็นต้นไป จะมาวางตามล็อกที่เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้ และตลาดนัดเบิร์ดคลองถมยังได้มีการขยายตลาดไปยังที่บ้านโป่ง โพธาราม เขาช่องพาน และที่บางเค็มเพชรบุรี และจะยังคงขยายเพิ่มเติมอีกต่อไป ตลาดเบิร์ดคลองถมเป็นตลาดที่จำหน่ายสินค้าในราคาที่ถูกที่ประชาชนสามารถจับจ่ายซื้อหาไม่แพงจนเกินไป ส่วนทางด้านรักษาความปลอดภัยนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ของตลาดเบิร์ดคลองถมมาคอยให้การดูแล ตลอดจนเจ้าหน้าที่ตำรวจอปพลและทหารที่เข้ามาร่วมดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของได้อย่างปลอดภัย อีกทั้งสถานที่จอดรถสะดวกสบาย อาจจะมีรถติดเป็นบางครั้ง ซึ่งถือได้ว่าตลาดเบิร์ดคลองถมมีร้านที่มาจำหน่ายสินค้าจำนวน หนึ่งพัน ล้าน ซึ่งจะมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอปพลและทหารให้การดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นพิเศษ
คนจะมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะ ระมัดระวังดูให้ดีนะครับไม่ต้องรีบนะครับปลอดภัยนะครับ ไม่ได้ เจาะจงหรือว่า
ยี่ห้าจ้าเหลือแปดเดียว
หนึ่งทุ่มยังไม่เจอดวงจันทร์เลยแล้วจะดูกันยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอ เป็นช่วงข้างแรม
วันนี้รถมังรุ่นมังกรทองไม่มี ไม่มีรุ่นมังกรทอง รุ่นเก่าอ่ะ ไม่มี แต่โตโยต้าก็ น่าจะเป็นกระบะ
ต้องใส่แล้วก็สอบถามว่าอะไรกดดันไปนะ
สี่ประตู ครับสี่ประตูอ่ะ ก็ไม่แน่บางครั้งก็รถกิเลสกิเลสมันเอา เส้นยังไม่สามศูนย์ เปิดไฟแดงไปเรื่อยๆนะอ่าเปิดไปโชว์ไปว่า
อยากทราบว่าตลาดเบิร์ดคลองถมเนี่ยจะเปิด วันไหนบ้างแล้วก็เวลาไหนบ้าง
คือตลาดเบิร์ดคลองถมเนี่ยนะครับก็ มันก็มีทุกแทบทุกวันแหละครับ แต่ที่จุดนี้ที่โค้งโตโยต้าราชบุรีนี่ก็มีวัน วันพุธกับวันเสาร์นะครับวันพุธวันเสาร์ พ่อค้าแม่ค้าก็จะเริ่มมาประมาณช่วงเที่ยงหรือบ่ายก็จะมาหาล็อกมาหาที่ที่จะวางสินค้าลงได้ ก็มีหลากหลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้เสื้อผ้าอาภรณ์หรือว่าเป็นของเก่า ของใหม่พวกอะไหล่รถพวก เอ่อของมือสองต่างๆทีวีตู้เย็นพัดลมอะไรเนี่ยจะมีมากมายทีเดียว ก็มีประชาชนมาเยอะทีเดียวนะฮะ ทั้งในราชบุรีแล้วก็ต่างจังหวัดก็มาที่ตลาดเบิร์ดคลองถมเนี่ยมากมายทีเดียว จุดที่ราชบุรีนี่ก็มี สองวันก็ยังมีที่บ้านโป่ง เอ่ออีกสามวันโพธารามเขาช่องพรานแล้วก็ที่บางเข็มที่เพชรบุรีตลาดเบิร์ดคลองถมก็จะขยายไปหลายที่ทีเดียว ก็ บางวันนี่ก็อาจจะมีซ้อนกันสามที่ อย่างเช่น ที่บ้านโป่งซ้อนกับที่โพธารามหรือว่าซ้อนกับที่เพชรบุรี เพราะว่าคนสมัยนี้ก็อยากจะซื้อของที่มันถูกๆหน่อย แล้วก็ของแบบง่ายๆนะครับของไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ก็วางแบกระดินนี่ก็ สมัยก่อนนี่ก็ไม่มีคนสนใจเท่าไหร่ แต่สมัยนี้ก็ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ ซื้อได้แล้วก็ไม่แพงเกินเกินไปพอที่กำลังชาวบ้านจะซื้อได้นะครับก็ทำให้ตลาดเปิดท้ายเนี่ย เจริญขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ ก็เรียนให้ให้ท่านได้ทราบนะครับว่าการที่จะไปเดินตลาดนัด ก็ดู ที่จอดรถพอไหมหรือว่าซื้อของเท่าที่จำเป็นอะไรเนี่ยก็ก็ตาดีก็ดูได้นะครับเพราะว่าของเก่าเนี่ยบางทีเราก็มองมองไม่ไม่ออกว่าของนี่มันดีหรือไม่ดีนะแต่แต่ก็ตกลงกับพ่อค้าแม่ค้าได้ครับ
การดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับ
วสองศูนย์ศูนย์ครับ เอ่อเรื่องรักษาความปลอดภัยเรามีเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ของทีมงานตลาดแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่อปพรเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งก็ มาร่วมกันช่วยกันนะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมการค้าการขายของ ของประชาชนนะครับของประชาชนทำให้มีประชาชนมามากมายมันก็เป็นหมื่นคนนะครับเพราะว่าร้านค้านี่มันเป็นพันร้าน ของกินของใช้ของทุกอย่างเนี่ยเป็นพันร้านเลยนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องรถติดบ้างอะไรบ้างอันนี้อาจอาจจะมีครับ